สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วครับสำหรับเจมมิตซูนะครับ วันนี้ วันนี้นะครับผม ผมจะมารีวิวเกี่ยวกับตัว xpander ตัวใหม่โมเดล ยี่สิบสอง ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นรถที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้ขายดี แล้วก็ลูกค้าให้ความสนใจมาก แต่หลาย ๆคำถามก็จะมีคำถามว่ารถคันนี้สมรรถนะช่วงล่างเป็นยังไง แล้วก็ถ้ามันนั่งเจ็ดที่นั่งเหมือนอย่างที่เขาถามกันเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง จะให้ feeling หรือว่าความรู้สึกยังไงนะครับ วันนี้นะฮะเจมมิตซูนะฮะกับทีมงานมิตซูรุ่งเจริญสาขาตลาดไทยทีม B นะฮะเราจะมารีวิวให้ลูกค้าเห็นเห็นเลยครับว่าเจ้า xpander ตัวนี้เนี่ยนะครับนั่งเจ็ดที่นั่งเนี่ยนะครับมันมันให้ความสบายหรือว่าอึดอัด หรือว่าเวลานั่งไปไกลๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้าง วันนี้เราก็จะเลื่อยเปื่อยไปตามทางนะฮะเพื่อให้ลูกค้าเห็นว่าเออการนั่งเจ็ดที่นั่งเนี่ยมันมีอารมณ์แบบไหนบ้าง แล้วก็จะแนะนำ option ภายในรถให้ลูกค้าได้รู้ด้วยว่าตัวใหม่ของเรามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงมาบ้าง แล้วเดี๋ยวพบกับแคมเปญแรงๆตอนท้ายคลิปนะฮะติดตามชมนะครับเอาทีมงานเร็วขึ้นรถ วันนี้เราจะมาเจ็ดที่นั่งเลยนะฮะคืออาจจะมีเกินด้วย เราจะเอารถไปสองคันวันนี้ ทีมงานของเราแต่ละคนก่อนนะฮะไม่ธรรมดานะอันนี้อันนี้ครับอันนี้ครับเลยนะครับนี่เจ็ดที่นั่งเดี๋ยวดูนะครับว่า feeling ในการขับหรือว่าช่วงล่างเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างเมื่อมันบรรทุกผู้โดยสารถึงเจ็ดที่นั่งรวมทั้งคนขับนะครับเดี๋ยวติดตามชมนะครับเดี๋ยวรีวิวของเราจะไปถ่ายทำแถวๆทุ่งนาแถวนี้ครับวิวบรรยากาศสวยๆรอติดตามชมนะครับ
สอบดูนะครับว่าการเดินทางการไปหลาย ๆ คนเนี่ยคาราวานของเราครั้งนี้ มันจะมีความรู้สึกเป็นยังไงลองข้างหลังเป็นไงบ้างข้างหลัง
สบายมากเลยค่ะ
แอร์เย็นไหม
แอร์เย็นมากเลย
เหรอเออทำไมตู้มันใหญ่คนก็เยอะตัวถังก็ใหญ่ทำไมแอร์มันเย็นเร็วอ่ะ
ก็ข้างหลังมันมีแอร์อีกตัวหนึ่งไงคะพี่ลิฟใช่
อ๋อมีแอร์สองตัวอ๋อ
มันมีแอร์สองตัวปรับลำดับได้
ครับป๋า
อ๋อ
สี่ลำดับเลยนะ
ปรับระดับได้ด้วย
ใช่ทำให้แบบห้องโดยสารด้านหลังแอร์เย็นเร็วขึ้น
อ๋อแล้วเป็นไงบ้างแถวหลังนั่งสบายไหม
ข้างหลังเนี่ย เอาส่งเสียงหน่อยส่งเสียงหน่อยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยส่งเสียงหน่อย
เกียร์กันจริง
อ๋อถ้าพูดถึงอัตราเร่งตอนนี้ก็ถือว่าโอเคนะการเหยียบการอะไรไม่ต้องรอรอบนะครับการแตะปุ๊บก็คือมัน smooth ไปได้เลยก็เหมือนเหมือนกับว่าไม่ก็ไม่มีความรู้สึกว่านั่งมาเจ็ดคนนะ
มันไม่อืดใช่ไหมป๋า
ไม่อืดไม่อืดเหยียบได้เลยต่อเนื่องได้เลย
ระบบเกียร์เป็นยังไงบ้างป๋าลื่นไหม
ที่ที่มันเป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าก็น่าจะเกิดจากตัวเกียร์ที่เป็นตัวใหม่มานี่แหละก็คือตัวตัวที่เป็น ซี วี ที ตัวใหม่นะครับเกียร์ ซี วี ที ตัวใหม่ตัวนี้มันก็จะช่วยในเรื่องของความ smooth มากขึ้นเพราะว่ามันเป็นเกียร์มูเล่นะครับมันจะไม่มีรอยต่อรอยทดนะครับอัตราเร่งก็ดีแล้วก็การประหยัดน้ำมันก็ถือว่าอ่าน่าจะใช้ได้แหละน่าจะดีกว่าเดิมแหละ
โอ้โหหนังติดเบาะเลยนะป๋า
อ่า ใช่ ก็ยังมีในในในส่วนของปุ่มเกียร์เนี่ย ตัวนี้มันก็ยังมีตัว ดี เอส ด้วยนะ อ่า เดิมทีตัวนี้เป็น Overdrive ด้านข้างนะครับ ด้านข้างเป็น Overdrive นะครับ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นตัว ดี เอส ดี เอส ก็คือตัว D Sport นั่นแหละครับงั้นการแตะนี่คือแบบพุ่งได้เลยสำหรับคนที่ต้องการแบบแรงๆ ออกตัวแรงๆนะครับ หรือออกตัวบนทางลาดชันอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สบายๆ หรือเกียร์ D ธรรมดานี่ก็เหลือเฟือครับ ไม่ต้องกังวลเลย
แล้วนั่งด้านหลังเป็นยังไงบ้างครับ นั่งด้านหลัง รู้สึกแบบ
แค่แค่เต็ด
กระโดดไหมโดดไหม
แค่ step นี้ค่ะ
ไม่
ไม่โดดนะนั่งสบาย
เดิมเดิมเดิม
แล้วแถวแถวที่สามเป็นไงบ้างครับ เวียนหัวไหม
ไม่เวียนค่ะ
ไม่เวียนนะ รู้สึกแบบไม่จะไม่อ้วกใช่ไหม
นุ่มมาก
ไม่ค่ะ
ครับ
อ๋อแล้วก็แถวที่สองนะฮะแถวที่สองนี่ก็ ก็
นิ่ม มากเลย
big big size big size นะครับแน่นนะฮะแน่นแน่นเออตอนนี้คนคนนี้แน่นแล้วรู้สึกแน่นนะฮะแน่นแน่นนะฮะดูแต่ละคนนะฮะ
นุ่มนวลนุ่มนวล
ครับจังหวะขึ้นสะพานก็ไม่ไม่
นุ่มนวลนะฮะ
ไม่อืดนะ พูดถึงจังหวะขึ้นสะพาน
ดูดูการ ดูการจับกล้องได้ครับ ขนาดขึ้นสะพานตอนนี้อันเนี้ยเนี่ยแห่
ไม่อันเดิมอันเดิม
ดูการจับกล้องได้นะครับ
เอาใหม่ อันนั้นน่ะตอนนี้ใช่ไหม อ่า statement นะคะ ได้ขอจากแอปนะแล้วส่งมาเป็นไฟล์ให้พี่ส่งเป็นไฟล์มาแล้วก็บอกรหัสให้ด้วย
สบายหลับเลยใช่ไหมครับเนี่ย
จะไปไหนกัน
เราจะไปไหนกันเนี่ย
จะไปไหนกัน
เราจะไปร้านอาหารป่าค่ะไปหาของป่าค่ะ
อ๋อนี่โอ้โห
เอ๊ะจะพาเข้ามาอะไรอร่อยน่ะอะไรอร่อยบ้าง
ตกลงจะไปป่าหรือจะไปทุ่งเนี่ย
ทุกอย่างเลยปลากระพง
ตกลงจะไปป่าหรือจะไปทุ่งกันเนี่ย
ดูป่าหรือยังคะป่าหรือยัง ลองดูวิวซิ
นี่เป็นวิวทุ่งนา
ป่าหรือยัง พาเข้าป่า เพื่อไปกินอาหารป่า
วันนี้ท้องฟ้าเป็นใจมากเลย โปร่งโล่งสว่าง ปกติแล้วนะ ดูแลดูออก
ครับ ก็หลังจากที่เราได้ทำการทดสอบนะครับ เกี่ยวกับการที่ว่า Xpander ตัวใหม่ของเราตัวนี้นะครับ ว่าภายในเนี่ยมันมีออปชันอะไรบ้างนะครับ แล้วก็หลังจากที่การนั่งมาครบแบบเจ็ดที่นั่งนะครับ แล้ว feeling หรือว่าความรู้สึกการนั่งเนี่ยมันสบายแค่ไหนก็คือ ในคลิปที่ผมถ่ายมาตลอดทางนะครับ ลูกค้าก็ลองดูนะครับ แล้วลองตัดสินใจดูว่ารถคันนี้มันตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าหรือเปล่านะฮะก็คือ วันนี้นะมากันแบบนี้นะนี่กำลังถ่ายรูปแบบว่า
กำลัง relax กันอยู่นะฮะหลังจากที่เราเดินทางกันมาเจ็ดที่นั่งมากันเจ็ดคนจริงๆมากันด้วยใจนะครับแล้วก็มาพร้อมกับแคมเปญดีๆนะครับของผมเนี่ยนะครับจาก จากทีม B สาขาตลาดไทยมิตซูรุ่งเจริญนะครับทีม B เนี่ยนะครับเราได้ทำคลิปหรือว่าได้ทำรีวิวอะไรหลายๆอย่างในการถ่ายทำรีวิวทุก ทุกรีวิวหรือว่าทุกแคมเปญทุกโปรโมชั่นนะครับเราทำให้ลูกค้าเนี่ยได้รับรถแบบว่า แคมเปญดีของแถมเยอะถูกใจลูกค้าทุกคนแน่นอนนะฮะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เกี่ยวกับลูกค้าที่กำลังสนใจหรือว่ากำลังตัดสินใจในการซื้อรถ Xpander หรือว่ากำลังเปรียบเทียบกับคู่แข่งของเราอยู่เนี่ยนะครับ ว่า มันคุ้มค่าไหมมันดีไหมเพราะราคารถมันก็ค่อนข้างที่จะเอ่อค่อนข้างที่จะว่าไม่ใช่ราคาถูกๆนะฮะคือรถราคามัน เก้าแสนกว่านะครับแต่ว่ามันตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าไหม ออปชั่นมีอะไรบ้างนะสำหรับแคมเปญนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่ตัดสินใจจองได้รับรถภายในเดือนนี้นะครับผมพูดแค่ครั้งเดียวนะฮะ คันนี้แต่งแบบนี้นะครับลูกค้าใส่สเกิร์ตด้านหน้าสเกิร์ตข้างสเกิร์ตหลังนะครับโลโก้ด้านหน้ากันศาสตร์พร้อมฟิล์มเซรามิกให้ลูกค้าอีกด้วยนะครับพร้อมแถมฟรีนะฮะตัวนี้เคลือบแก้วให้ลูกค้าทุกคันสำหรับลูกค้าที่จองภายในเดือนนี้ครับรับรถจบที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับจอง สามพัน นะฮะเครดิตดีรับรถไปได้เลยนะฮะลูกค้าขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะทักมาได้นะครับผมไม่ได้ว่ามาบอกเบอร์ส่วนตัวอันนี้คือทีม B นะฮะลูกค้าเข้ามาติดตามเพจมิตซูรุ่งเจริญสาขาตลาดไทยทีม B นะฮะลูกค้าจะได้รับแคมเปญดีๆอย่างนี้จองวันนี้รับรถภายในเดือนนี้ได้รับแคมเปญแบบนี้นะฮะทีมงานทุกคนนะโอ้โหถ่ายด้วยมากันเยอะเหลือเกินมาคันเดียวจบนะฮะคลิปนี้ขอบคุณมากๆครับแล้วก็ขอบคุณสถานที่นะครับอันนี้คือวัดศาลาแดงเหนือฮะอยู่แถวเชียงรากน้อยนะครับซึ่งเป็นวัดที่เงียบสงบมากนะครับเอ่อก็อยากให้ทุกคนลองมาเที่ยวมาชมนะฮะตรงนี้คือวิวบรรยากาศดีมากริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับแล้วก็จะมีมีวันที่เขาจัดตลาดนัดตรงนี้ด้วยนะฮะแต่ว่าคือผมมาตอนนี้ก็คือเอ่อ ยังหาเจ้าอาวาสวัดไม่เจอนะฮะก็คือได้แต่ขออนุญาตทางเจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลวัดนะแต่ยังไม่ได้สอบถามว่ามีตลาดนัดวันไหนเขาจะมีตลาดนัดวิถีไทยอยู่ที่นี่ด้วยนะฮะ ที่วัดศาลาแดงเหนือ ขอบคุณนะครับคลิปนี้นะครับของคุณรีวิวขอบคุณที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับมิตซูรุ่งเจริญสาขาตลาดไทยทีมบีขอบคุณครับ